วันนี้ขอเป็นบทดีๆบ้าง ขอเป็นตัวแฝงก็ยังดี ได้เป็นบทไม่ดีบ่อยแล้ว ได้เป็นตัวแฝง เอาอะไรดี แบ็คแจ็คละกัน
ชีวิต คือการพนันที่ยิ่งใหญ่
เอาเป็นสุ่มไปชุม ตั้งใจจะเล่น spy แต่ว่าเอาบัตร spy มาใช้และเสียดายก็เลยเลือกแบ็คแจ็คดีกว่า <laughs> ดูสิว่าจะสุ่มใส่เราไหมอ่ะ อุ้ยในนี้มีสายลับด้วยเราต้องระวัง ไอ้พวกสายลับนี่มันน่ากลัวน่ากลัว ปิดไฟก่อนวันนี้เราว่าน่าจะไม่มีหมอหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยสีขาวมาเร็วๆ นี่ฆ่าไปก่อนละกัน ปิดห้องคลัง โอ้ my god แล้วก็มีคนเจอศพ
เจอศพที่คลังครับ แก้ไฟเสร็จเดินออกมา เลี้ยวขวา เจอเลยครับ
อุ้ย เราบอกเขาได้นะ ว่าเราเป็นทหารผ่านศึก เพราะว่ามันคือบทบาทปลอมของเรา
ใส่ไหมให้ตัวแฝง
<laughs>
รู้นะเมื่อกี้ผมกำลังจะเดินออกจากห้องไฟอ่ะ
เราสามารถบอกเขาได้ สีขาวนะ ไม่ได้เล่นนานเลยครับ super sus คือแบบว่า
ไม่รู้ค่ะ
ติดเล่นแต่เกมพวกเกมผีอะครับทุกคน
วิ่งกันไปเปิดไฟกันอยู่สามคนนะ วิ่งไปเปิดไฟกันอยู่สามคนแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนกดสวิตช์เปิดไฟเสร็จ
เราต้องบอกเหตุการณ์
ว่าต้องคนอยู่ในห้องไฟ
เราต้องบอกก่อนว่าเราเป็น
น่าจะวิ่งตอนไปเปิดไฟเขาน่าจะปาดอะแล้วเขียวมาเห็นศพหรือเปล่า
ทหารผ่านศึก
เขียวบทอะไรอ่ะ
ฟามินมันปล่อย เดี๋ยวเราต้องโบยก่อน
ถามแบบนี้ไม่ใช่ครับมันมีแบ็คแจ็คมันมีแบ็คครับ
แบ็ค
มันมีแบ็ค
มันมีแบ็คนะอย่าบอกบทนะ
ฟามินปล่อย skin
บอกบททีนี่ตายเลย
แล้วก็เรานี่แหละเป็นแบ็คแจ็ค
skip ก่อนครับ ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ปล่อย skin ใส่เรา
ผม
เรายอมเดิมพันด้วยชีวิตเพราะเราไม่ได้เป็น
เป็นนายกครับ
เรียบร้อยแบ็คเดามั่วตายห่า
ฟามินปล่อย skin ใส่เรานี้ อุ๊ยแต่ดีนะคะทุกคนคือแบบอย่างเกรียนอ่ะ <laughs> ครั้งนี้เราเล่นแบบว่ามีความลุกลี้ลุกลนไว้ในตัวซะหน่อย แต่ผมว่าครั้งนี้เราต้องปิดประตูก่อน ถ้าเราไม่ปิดเราจะฆ่าใครไม่ได้ คือแบบตอนนี้ใจเต้นสั่นรัวๆเลยครับทุกคน คือแบบผมบอกว่าผมเป็นทหารผ่านศึกแล้วผมไม่โดนดาวด้วย เดี๋ยวเราต้อง อุ๊ย เดี๋ยวเราไปซ่อมไฟให้ คือแบบจะฆ่าก็ไม่กล้าฆ่าครับทุกคน มาเดี๋ยวเรา เฮ้ยเฮ้ย โอเคมาเราเป็นคนดีไหมล่ะ เอาโดนขังในห้องไฟ เฮ้ยระวังเด้อระวังมันมีอะไรบ้างจำไม่ได้แต่เราเป็นแบ็คแจ็คเพื่อนเราเป็นอะไรวะ อุ้ยนักล่า สงสารเพื่อนวะ สีน้ำตาลทำไรอ่ะ จะปาดก็ไม่กล้าปาดวะ อุ้ยโอ้โหเกือบแล้ว เราจะฆ่าสีเขียวไม่ได้เฮ้ยผมกลัวสีเขียวเป็นตะกะที่สุดแล้ว มันอยู่เป็นกลุ่มๆใครจะฆ่าได้ล่ะฮะ โอ้ my god เฮ้ย จะไม่อะไรวะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องแก้ ชมพูไม่อุ้ยเดี๋ยวแป๊บไม่รู้ เดี๋ยวเป็น
เป็นบ่อยๆเลย
ชมพูไม่รู้เป็นไร
เป็นไม่เป็น ทำไมอ่ะ กับดัก
ชมพู
แต่เพื่อนบอกว่า
เดี๋ยว เราต้องบอกว่า
ว่าอะไรวะ
ฉันเป็นทหารผ่านศึก
อะไร เขาบอกว่า อะไรนะอะไรนะ
ฉันเป็นนะชมพูไม่รู้เป็นไรฉันเป็นทหารผ่านศึกเฮ้ยแต่เราใช้แผนนี้มันจะ
เขาบอกให้บอกไปว่าเป็นกับดัก
work หรอ สีแดงชมพูโดนเหลือง
ไอ้สีชมพูนายอำเภอหรือเปล่า มันยิงเหลืองหรือเปล่า
เดี๋ยวเราต้องบอกว่า
เมื่อกี้เหลืองกดโล่หรือเปล่า
น่าจะ
สีแดงเห็น แดงมุดท่อนะน่าจะเป็นโจ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ฮะอะไรหรอ
เห็นสีแดงมุดท่อ
ฟิลอย่างเกียร์น่ะพี่เป็นแบ็คแจ็คแล้วพี่บอกพี่เป็นทหารผ่านศึกอะอะไรหรอ
ไม่รู้ครับ แต่ผมว่าสีม่วงน่าจะเชื่อใจได้นะ
เออรหัส 333 ถูกแล้ว
ส่งไมค์ต่อให้ฆาตกรนะครับ
เฮ้ยเราจะเดาสีทองไม่ได้เพราะสีทองมันไม่ใช่รปภอุ้ยแต่แบบ
สีแดงน่าจะโดดท่อผมเห็นนะแต่ผมไม่บอก
<laughs> อย่างเกียร์น่ะ
เออใคร
สีแดงน่าจะเป็นโจ๊กอะ
เป็นไว้อะใครเป็นไว้ทำนายแดงนี่โจ๊ก
อุ้ยแต่ผมชอบแบบนี้ถ้าสมมุติใช่ไหม
ข้ามก่อนข้ามก่อน
ผมได้บทบาทปลอมมาเป็นพวกอะไรวิศวกรผมแล้วมันมีทหารผ่านศึกผมก็จะบอกอยู่ดีว่าผมเป็นทหารผ่านศึก <laughs> เพราะว่ามันเป็นบทบาทเดียวที่ทำให้ผมรอดวิ เกือบโอ้ my god <laughs> มันเป็นบทบาทที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลย เฮ้ยแต่สงสารสีขาวนะครับทุกคนคือขาวไม่สามารถปาดใครได้เลยปิดประตูก่อนเราต้องใช้แผนเดิม เฮ้ยแต่ครั้งนี้เราต้องเปิดซาโบทาจบ้างนะคะดูซิมีหมอไหม โอเคไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปซ่อมตรงนี้เอง มาคนดีคนดีโอ้ย อะไรเนี่ยใครปล่อยหมึกใส่เรา20453โอเคเสร็จแล้วเนาะ ไปไม่มีใครซ่อมฝั่งนั้นเร็วเร็วเร็วไปซ่อมไปซ่อม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำ quest ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เนียนเนียนไปก่อนเนียนไปก่อน จากนั้น ปิดทุกห้อง แต่ผมว่ามันต้องมีบางคนนะ อุ้ยแล้วคือแบบ ไอตอนแรกอะไอตอนเมื่อกี้อะครับทุกคนที่ผมปาดชมพูอะแต่ผมมีข้อแก้ตัว แต่ยังไงพวกเขาก็อาจจะคิดนะครับทุกคนว่า สีชมพูอะน่าจะเป็นจอมตะกะไม่ก็นายอำเภอ เพื่อนปาดแล้วโอเค ปิดไฟก่อน เราต้องรอให้คนมาเอ้ยสีทองตาย
เรารู้แล้วว่าใครเป็น
อย่าบอกนะว่า
ต่อหน้าต่อตาเรายอมโดนแบล็กดาวน์นะเป็นผู้คุมเห็นเขาขึ้นมาจากท่อเขาปัดทองนะ
โอ้
สีน้ำเงินก็อยู่นะแต่เราไม่รู้ว่าน้ำเงินทำไมถึงไม่เห็นตัวไกลๆอ่ะดูก็
อุ้ยเสียดายอ่ะ
เห็นซูมอยู่เรายอมโดนแบล็กดาวน์นะ
ถ้ามันไม่ใช่ล่ะครับทุกคน เมื่อกี้ซ่อมไฟ
น้ำเงินมันว่าเราเป็นโจ๊กแสดงว่าน้ำเงินน่ะมันเป็นฆาตกรแน่เลย
มุ้ยแต่ผมว่านะ
เราไม่ได้เป็นโจ๊กนะเราเป็นสายลับ
สีน้ำตาลไม่น่าใช่หรอก
มันทำ quest อยู่ห้องพยาบาล
เราจะเก็บสิทธิ์
แดงเป็น แดงเป็นโจ๊กนะเพื่อนนะสีขาวอ่ะโดดท่อ
มันมีวิศวกรไหม
ใช่เลยปาด ปาดเลยอ่ะปาดไอ้สีอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันโดดท่อมาเลยอ่ะ ครับเตงครับ ผมจะไม่บอกว่าผมเห็นได้ไง
โอ้ยไอ้ขาวเอ้ยเพื่อนรักทำไมทำกับเราแบบนี้
ส่งไม้ต่อให้กับฆาตกร
ขอโทษนะขาว
ผมไม่ใช่ฆาตกร
ผมไม่ใช่ภาค
ไม่ใช่ฆาตกรแต่เราซูม
เอาขาวออกเอาขาวออกก่อน
ผมว่ายังไงผมจะเก็บสิทธิ์นี้ไว้เดาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนว่าสีน้ำตาลเป็นอะไร แต่ถ้าผมไม่พูดจริงๆมันพูดไม่ได้เพราะว่าผมอัดหน้าจออยู่ถ้าผมพูดก็คือมันไม่สามารถแบบใช้พร้อมไมโครโฟนได้ไงไมโครโฟนจะไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเราใช้ไมโครโฟนในเกมด้วยว้าว โอ้ยน้ำตาลโดนแน่อุ๊ยแต่เราจะไม่ฆ่าน้ำตาล เดี๋ยวเรามาซ่อมฝั่งนี้เองน้ำตาลไปซ่อมฝั่งอื่นไป อะไร36150เสร็จแล้ว เอาไปซ่อมฝั่งนี้ โอเค โอ้ my god ตอนนี้สั่นไปหมดแล้ว ผมอยากลองเดาน้ำตาลดูนะครับว่ามัน
เราเป็นโจ๊กไว้ก็เดาเรามาดิเออ เดามา
เฮ้ย ไม่เห็นโดดท่ออ่ะเออ
เดี๋ยวนะ มันเป็นโจ๊กเหรอ
ผมว่านะน่าจะเป็นสีเหลือง
เออผมสงสัยสีน้ำเงินว่ะ
สีเหลืองโหวตสีเหลือง
ไม่ต้องสงสัยว่าผมเป็นคนดี1,000,000%อ่ะบอกเลย
โหวตสีเหลืองครับ ผมรู้ทำนายครับผมทำนายสีม่วงกับสีฟ้าไปแล้วคนดี สีแดงก็ไม่น่าจะใช่หรอกเห็นตายก็เหมือนจะเป็นคนดีนะผมว่าสีเหลืองชัวร์เลย
โอ้ยอะไรวะ บอก
ผมบอกเลยผมอ่ะเป็น
โอ้ยจบเลย บอกว่าเป็นทหารปลอมก็ไม่ได้แหละโอ้โห ทำไมมันช่างยากเย็นอย่างนี้ ก็คือ
นะปะวะ นี่ไงบอกแล้ว
ผมว่าแล้ว
<laughs> ผมเป็นผู้คุมอ่ะบอกเลย
อุ๊ยทหารผ่านศึกมาก็ไม่เกรียนนะแต่แบบ
ระดับผม
ผมเห็นทุกอย่างอ่ะบอกเลย
ว่า
ตามที่ผมสังเกตเลย
แดงโดดท่ออ่ะ
โอเคนะครับทุกคนก็ไม่ผ่านนะครับทุกคนคือแบบ
ไปเรียนมาใหม่นะน้อง
แต่ก็สนุกอยู่นะเล่นแบล็กแจ็คแล้วตายสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนใครอยากให้ผมเล่นเป็นบทอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคนก็แบบ ก็คือแบบมันเล่นยากอยู่นะครับทุกคนคือแบบเพื่อนเพิ่งจะปาดคนเดียวแต่ผมอะปาดไปหลายคนแล้วใช้แบบบทปลอมล่อแล้วผมไม่ได้เดาสักคนถ้าผมรู้ผมเดานานแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย